เอาต้นรุ่นใหม่กว่าเฮาแม่นบ่ ต้นรุ่นใหม่กว่าเฮาแม่นบ่ ฮะ
ไม่บ่
ต้นรุ่นใหม่แม่นบ่ ไหนลูกเฮาจะใส่ ลูกเฮาใช่ อันใดก็
อ๋อโรงเรียนว่า
ต้นนี้มันแขกน้อย
ใส่กรอบไฟดำ
ใส่เฮ้ย ว่าจำบ่ได้ พอจำบ่ได้ จำบ่ได้อะไร เดี๋ยวบ่หันหน้ามานี่ผมพาตายกันลูกตายลูก เอาเลยจำบ่ได้